ทาทาแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคนในครอบครัวเพราะโควิด สิบเก้า ทาทาแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคนในครอบครัวเพราะโควิด สิบเก้า ล่าสุดในอินสตาแกรมของทาทายังได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุว่า This is where my heart hurt คุณลุงที่อยู่ตอนต้นคลิป คุณลุงเทป เป็นคุณลุงที่ทารักแล้วก็สนิทมากที่สุด ลุงเทปติดโควิดเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ฉีดไฟเซอร์ครบสองเข็มแล้ว อาการไม่ได้แย่มากจนเมื่อวานที่ครอบครัวของทาที่อยู่อเมริกาโทรมาบอกกระทันหันว่า อาการของคุณลุงนั้นทรุดลงเร็วมาก อาการไม่ดีอาจจะถึงเวลาที่ทาต้องบอกลาคุณลุง ทาบอกลาคุณลุงผ่านโทรศัพท์แบบงงๆ คำถามที่ถามตัวเองงงและเบลอมากในตอนนั้น ทำไมตอนแรกอาการโอเค แล้วทำไมตอนนี้อาการทรุดหนัก ทรุดเร็วจัง ทำไมต้องบอกลา ไม่มีญาติคนไหนสามารถเข้าไปเยี่ยมได้เลยเพราะเป็นโควิด มีคนเดียวที่อยู่กับลุง คือคุณป้าเพราะติดเหมือนกัน แต่อาการไม่ได้แย่มาก แล้วหลังจากนั้นก็รอ เป็นการรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ทรมานใจมากที่สุด เป็นการรอที่ไม่อยากจะรอเลย จนในที่สุดคุณลุงเทิร์ฟได้จากไปอย่างสงบเมื่อเช้านี้ตอนประมาณ แปดโมงเช้าเวลาประเทศไทย โลกบ้านี้ในที่สุดก็เอาคนที่ทารักไปจากทาจนได้ ไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆ